เป้าแตก
ไข่ออก
เป็นไง
ของจริง
แซ่บเนี่ย
ไป
หมูกรอบ
ราดหน้าหมูกรอบ เดี๋ยวชิมผักก่อน อร่อย อร่อยมาก หอมเต้าเจี้ยวมาก อันนี้มันก็เมนูไฮไลท์ของเรานะ โหน่าทำมาก นี่อาหารบ้านๆไข่เจียวเอ้ยกะเพรา หมูสับไข่ดาว เอื้อเอื้อ น้ำซุปด้วยเหรอ โอ้
พอเนาะ ดีทุกอย่าง ดี อร่อยตบโต๊ะ มีไงมีรายการนี้อย่างอร่อยตบโต๊ะ
ตบแรงไม่ได้
เป็นโต๊ะ ไม่เป็นมีรายการนี้อย่างอร่อยตบโต๊ะเนี่ย น้ำเสีย